ไปดูกรณีของ THCOM ล่าสุดทางคุณปฐมภพสุวรรณสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือว่า CEO ของ THCOM ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่ Eutelsat Asia PTE Limited ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Eutelsat ผู้ให้บริการดาวเทียมชั้นนำของโลกจากฝรั่งเศสได้มีการประกาศเพิ่มทุนครั้งใหญ่ 13,500 ล้านยูโรนะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยต้องถือว่าเป็นประเด็นเชิงบวก ต่อ THCOM นะฮะเนื่องจากว่า Eutelsat หรือหลายท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่า EUTelsat เนี่ย
ครับ
เป็นลูกค้ารายใหญ่ คือต้องเรียกอย่างนี้ว่าเขาเป็นพันธมิตรกับ THCOM แหละ
อ่าใช่
นะแต่ก็เป็นพันธมิตรในฐานะลูกค้า
อือฮึ
นะฮะที่จะมาเช่าช่วง
อือฮึ
ถึง
ครับ
50% ของช่องสัญญาณของดาวเทียมไทยคม 10 ที่อยู่ระหว่างการพัฒนา
อ่าใช่
ออกไปปล่อยเช่าต่อ
ใช่
ฉะนั้นถ้ามันมีเหตุทำให้ Eutelsat มีอันเป็นไปอย่างใดนั้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะส่งผลกระทบในแง่ของรายได้ในอนาคตของ THCOM
อ่าใช่
เนื่องจากผู้เช่ารายใหญ่
อือฮึ
จะหายไป
จะหายไปใช่
ก็เท่ากับว่า THCOM เองก็ต้องไปหาผู้เช่ารายใหม่
อือฮึ
มาแทนที่ Eutelsat ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่
โอ้โห
ไม่แน่นอนนะฮะ
ครับ
แต่ด้วยกรณีของ Eutelsat ที่เพิ่มทุนสำเร็จในครั้งนี้ก็เป็นการย้ำหัวหมุดนะ
อือฮึ
ว่าไอ้ความร่วมมือกับ THCOM ตรงนี้ก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปEutelsat เนี่ยเขาเช่า 50% ของดาวเทียมไทยคม 10 เป็นระยะเวลา 16 ปีนะ
16 ปีเช่ายาวเลยครึ่งหนึ่งอ่ะ
ซึ่งไทยคม 10 เนี่ย
ครับ อือฮึ
มีกำหนดเปิดให้บริการภายในปี 2570 งั้น
ครับ
50% ของ Eutelsat
อือฮึ
แล้วอีก 50% เอาไปใช้ทำอะไร
ก็แน่นอนฮะส่วนที่เหลือนี่ก็จะให้บริการในประเทศนะครับประเทศอย่างอินเดียนะในประเทศไทยอินเดียแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็คือมีทั้ง3ส่วนนะฮะคือในไทยเองและในต่างประเทศก็จะมีในส่วนของอินเดียและก็ฟิลิปปินส์ซึ่งอินเดียเนี่ยก็ถือว่าตลาดใหญ่กำลังคุยอยู่นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยพื้นที่เขาเหมาะในแง่ของการใช้ดาวเทียมตรงนี้นะครับส่วนในประเทศไทยก็จะเน้นไปในบริการโครงการบริการโทรคมนาคมพื้นฐานและ บริการเพื่อสังคม ยูโซนะฮะ
ก็คือเน็ตชายขอบที่เรียกว่าโครงการ
ยูโซเน็ต
USO ในเฟสที่
ครับ
3 แล้วก็เฟสที่ 4 อันนี้คือสำหรับประเทศไทย
อ่าใช่
นะฮะส่วนย้อนกลับไปนิดหนึ่งบอกว่าอินเดียกับฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ ฮะ
คือมันก็มีความ make sense มีความสมเหตุสมผลของมันอยู่
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าอย่างอินเดียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่
อืม
ไอการจะไปลากสาย fiber optic ให้มันครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันคงจะเป็นเรื่องที่แม้ว่าเป็นไปได้แต่มันลงทุนมหาศาล
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่คุ้มค่าฉะนั้นการใช้
อืม
อินเทอร์เน็ตจากดาวเทียม
อืม
ที่เป็นวงจรค้างฟ้าอย่างไทยคม 10 เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเช่นเดียวกันกับฟิลิปปินส์ซึ่งลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเป็นเกาะแก่ง
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะไอการจะไปลากสาย
ครับ
fiber optic นะซึ่งมันก็จะมีทั้งลากบนดินมีทั้ง sub cable
อืม ครับ
มันก็จะเกิดความไม่คุ้มค่าฉะนั้นการใช้ดาวเทียมไทยคม 10 ก็จะเป็นทางเลือกที่ make sense มากๆเช่นเดียวกับ
อืม
USO บอกแล้วมันคือชายขอบ
อ่า อ่าชายขอบโอ้โหพื้นที่
นะมันก็ไม่สามารถที่จะไปลากสาย fiber optic ให้ไปครอบคลุมทุกพื้นที่ นะแล้วก็เกิดความคุ้มค่าในทางพาณิชย์
อืม
ดังนั้นการใช้ดาวเทียมก็ถือเป็นการตอบโจทย์
นะฮะนี่ก็ในส่วนของไทยคม 10 นะครับ แล้วก็คุณปฐมภพก็พูดถึงในแง่ของทิศทางของผลประกอบการในไตรมาส 2 นะครับที่ใกล้จะปิดงวดแล้วนะครับก็มองมีการคาดการณ์ว่าจะออกมาดีกว่าไตรมาสแรกนะครับว่าเนื่องจากว่าไทยคมเองจะมีการรับรู้รายได้จากโครงการยูโซเฟส2นะครับเข้ามาแบบเต็มไตรมาสขณะที่โครงการดาวเทียมในอินเดียก็จะเริ่มรับรู้รายได้จากไทยคม 8 เข้ามาด้วยเช่นกันก็เรียกว่าไตรมาส2เนี่ยมันจะมีเรื่องของยูโซเฟส2เนี่ยเข้ามาแบบเต็มไตรมาสแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่จะทยอยรับรู้จากดาวเทียมในอินเดียเข้ามาด้วยก็คือดาวเทียม 8 นั่นเองนะครับนะฮะ
ทางฟากของนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็มองว่าการเพิ่มทุนสำเร็จของ Eutelsat นะครับก็จะหนุนเสถียรภาพทางการเงิน แล้วก็คาดว่าจะช่วยลดตัว Net Debt to EBITDA
ครับ
ลงจากระดับ 4 เท่ามาเหลือ 2.5 เท่า ซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นการลดความกังวลนะฮะของตลาดที่มีต่อไทยคมได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็เป็นการการันตีนะครับว่ารายได้ของดาวเทียมไทยคม 10 กว่า 50% ที่คาดหวังว่าจะมาจาก Eutelsat ก็จะไม่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นจึงยังคงคำแนะนำซื้อเก็งกำไรหุ้นไทยคมนะครับโดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 10 บาท 60 สตางค์คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันนี้จุกๆนะ
ครับ
50.35% แต่ก็ต้องบอกไว้อย่างนี้ว่า
อืมโอ้โห โอ้โห
คือในยามที่ตลาดมันเป็นแบบนี้ราคาที่ซื้อขายกันบนกระดานมันมักจะไม่สะท้อน
อือฮึ
ราคาทางพื้นฐาน
ใช่
และนับวันเนี่ยมันก็ยิ่งมีความเหลื่อมล้ำกันมากขึ้น
อืมใช่
นะฮะแต่ก็อีกนั่นแหละ
ครับ
ถ้ามองว่ายังไงเสียชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม
ตลาดหุ้นมันก็ยังต้องขับเคลื่อนต่อไปคือมันก็มีทั้งยามที่ตลาดไม่ดี
อา ครับ
นะแต่ด้วย ความที่ ทุกความเป็นไปเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะของไซเคิล
อืมๆๆใช่
มันเป็นรอบวัฏจักรของมันแต่ไอ้รอบ
ใช่
ระยำรอบนี้ขออภัยนะ แต่เพื่อให้เห็นภาพ
<chuckles> เออๆ
ไอ้รอบระยำรอบนี้มันกินเวลานานแล้วก็นานเกินกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้แต่ก็เนื่องด้วยว่ามันมีเหตุการณ์
อืม อืม
ร้ายใหม่ๆ
อืม
ที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา
อานะครับ
เพราะเอาจริงๆไอ้รอบระยำเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยนู้นและ
อือฮึ
trade war ทรัมป์ 1.0 ถูกไหม
เอ อๆๆใช่โอ้โฮ
เริ่มจาก trade war ทรัมป์ 1.0 และมันก็มามีเหตุการณ์รัสเซียยูเครน
อืม อืม
มีเหตุการณ์โควิด
ใช่โอ้โฮนะครับ
นะ แล้วก็ ต่อเนื่องมานะฮะมีอิสราเอลฮามาส
ครับ อืม อืม
นะฮะแล้วก็มาถึง trade war ทรัมป์ 2.0 trade war ทรัมป์
ครับ
2.0 ความโวยไม่ทันหายความกระบือเข้ามาแทรกอีก
อืมครับ
นะ อิสราเอลเปิดหน้ารบอีกเชงหนึ่งกับอิหร่าน
เออๆใช่
แล้วมันก็มีความวุ่นวายในเชิงของ geopolitics นะฮะที่ก็แผ่ขยาย
ครับ อือฮึ
อาณาเขตมาถึงภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วย
อืม
นะฮะมาถึงในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ครับ
นะมีกรณีของเมียนมา
อ่า
กรณีของทะเลจีนใต้
ครับอืม
แล้วก็มาไทยกัมพูชาอีก
อืม
นะฮะฉะนั้นไอประเด็นปัญหาตรงนี้มันจึงต้องเรียกว่าทำให้ไอรอบ ไอระยำของวัฏจักรเนี่ย
อ่าอ่า
มันยังไม่ผ่านพ้นไปสักที
เออเออใช่
เหมือนมันจะ
โอ้โห
เป็นบวกขึ้นมาได้บ้างแต่สุดท้ายก็โดนกดลงมาอีก
อ่า อ๋ออ๋อ
นี่ก็เลยไม่รู้มันจะลากยาวไปถึงขนาดไหนแต่ถ้าท่านเชื่อว่ามันต้องมีวันที่กลับมา
อ่า อ๋อ อืมฮึอ่า
ก็จดจำราคาพื้นฐานเหล่านี้ไว้ให้ดี
เออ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 นะ
นะแล้วก็ไอ้ต้นทุนซื้อเนี่ยมันก็จะถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสังเกตเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยใช้คำว่าถูกหรือแพง
จดจำนะจดจำนะ อืม อ่า
เพราะถูกหรือแพงนั้นต้องปล่อยให้นักวิเคราะห์หลักทรัพย์เขาเป็นผู้ตัดสิน
อืม อ่าใช่นะครับ
นะเราเนี่ยเต็มที่ก็จะบอกว่าราคามันสูงหรือมันต่ำถูกไหมไม่ใช่ถูกหรือแพงนะ
อืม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 ใช่แล้ว อ่า
สูงหรือต่ำแต่ขอทีเถอะด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ก็
ครับ อืมฮึ
จะแบบนี้จะบอกไม่ถูกได้ไงอะเทียบกับพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้อะ
<laughs> เออเนี่ยโอ้โห upside ต้อง50 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
ก็แปลว่าราคาปัจจุบันมันต่ำกว่าพื้นฐานอยู่ถึง 50%
เออใช่ใช่นะครับนะฮะครับ
ก็ไม่เรียกว่าถูกก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะพี่สุภชัยฮะ
เออเอาแค่ว่าเทียบเคียงกับราคา book value ไหมมูลค่าทางบัญชีเนี่ยตอนนี้ไทยคมเทรดอยู่ 0.76 เท่านะ ต่ำกว่า book value นะ book value ของไทยคมตอนนี้9บาท26 สตางค์นะครับ นะฮะก็เรียกว่าลงมาลึกสุดใจเหมือนกันนะฮะในหุ้นของไทยคมในช่วงระยะในรอบ 3 เดือนในลงไปเกือบ 40% นะคุณลูฮาครับนะฮะ